สวัสดีค่ะ ฉันน้องน้ำเองค่ะ วันนี้ฉันจะพาทุกคนไปสำรวจแหล่งน้ำทั่วประเทศไทยด้วยกันนะคะ โอ้โห ทำไมน้ำที่นี่ถึงดูเน่าเสียขนาดนี้ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ งั้นฉันต้องไปดูระบบบำบัดน้ำเสียของชุมชนนี้แล้วล่ะ
น้ำเสียมาจากบ้านเรือนและร้านค้าครับ แต่ไม่มีใครบำบัดน้ำเสียเลย เรามีระบบบำบัดน้ำเสียของชุมชนครับ แต่ตอนนี้มันหยุดทำงานไปแล้ว
สวัสดีค่ะ คุณลุงคุณป้า ทำไมศูนย์บำบัดน้ำเสียถึงดูเงียบเหงาแบบนี้คะ
ศูนย์เราหยุดเดินระบบไปนานแล้ว เพราะงบประมาณไม่พอ น้ำเสียเลยไหลลงแหล่งน้ำโดยตรง ทำให้แหล่งน้ำในชุมชนเริ่มเน่าเสีย
งบประมาณไม่พอได้ยังไงคะ เดี๋ยวฉันจะช่วยหาคำตอบเองค่ะ คุณพี่คะ คุณลุงที่ศูนย์บำบัดน้ำเสียรวมบอกว่างบไม่พอจริงหรือเปล่าคะ
จริงครับ ระบบบำบัดน้ำเสียต้องใช้งบประมาณในการดูแล เช่น ค่าบุคลากร ค่าไฟฟ้า และค่าซ่อมบำรุง แต่ปัญหาคือยังไม่มีการเก็บค่าบริการจากผู้ใช้บริการในพื้นที่ครับ
คนในชุมชนไม่เข้าใจว่า ค่าบริการบำบัดน้ำเสียสำคัญยังไงครับ
การเก็บค่าบริการบำบัดน้ำเสียจะครอบคลุมค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในการดูแลและบำรุงรักษาระบบบำบัดน้ำเสีย เช่น ค่าบุคลากร ค่าไฟฟ้า และค่าสารเคมี เรากำหนดอัตราให้เหมาะสมตามประเภทของผู้ใช้บริการ เช่น บ้านพักอาศัยและอาคารพาณิชย์ และตามประเภทระบบบำบัด อย่างระบบบ่อปรับเสถียร Stabilization Pond ระบบสระเติมอากาศ Aerated Lagoon หรือระบบ Activated Sludge ซึ่งไม่ได้เป็นการหารายได้ให้กับท้องถิ่น โดยเน้นการเก็บค่าบริการจากผู้ประกอบการธุรกิจเป็นหลัก โดยทั่วไปบ้านเรือนจะเก็บเพียง สิบห้าถึงยี่สิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นครับ
ถ้าเก็บค่าบริการได้ ผมจะสามารถเริ่มเดินระบบได้อีกครั้ง และแหล่งน้ำในชุมชนจะสะอาดเหมือนเดิมครับ
ดีจังเลยค่ะ
เมื่อทุกคนร่วมกันจ่ายค่าบริการ ระบบบำบัดน้ำเสียจะทำงานต่อเนื่อง ทำให้น้ำสะอาดกลับมาสู่ชุมชนได้ครับ การชำระค่าบริการบำบัดน้ำเสียสะดวกมากครับ มีหลายช่องทางให้เลือกเลย เช่น การชำระหน้าที่ทำการของท้องถิ่น ชำระกับเจ้าหน้าที่ภาคสนาม สแกน คิว อาร์ Code หรือ Barcode การโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของท้องถิ่น และการชำระผ่านตัวแทนรับชำระค่าบริการ
เรามาช่วยกันดูแลแหล่งน้ำของเราเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีและอนาคตที่ยั่งยืนค่ะ น้องน้ำขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันดูแลน้ำสะอาดนะคะ